ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกวาระหนึ่งวันนี้ กับรายการรู้ธรรมนำชีวิตจากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย วันนี้ก็จะได้ นำเอาเรื่อง ความรู้เรื่องอดีต รู้เรื่องอดีตคืออย่างไร ความรู้นี่ ถ้าสิ่งใดที่เราไม่รู้พูดไม่รู้ก่อนแล้วกันนะ ความไม่รู้เนี่ยมันทำให้คนสงสัย ไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคตไม่รู้ปัจจุบันเนี่ย มันทำให้คนสงสัยกลายเป็นสงสัยในอดีตสงสัยในอนาคตสงสัยในปัจจุบัน สงสัยอะไร สงสัยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด สงสัยว่า ตัวเองเนี่ยในอดีตเคยเกิดหรือเปล่า แล้วเรามาอยู่ๆก็มาอยู่มันเกิดจากท้องแม่นี่ มันจะมาได้อย่างไร อดีตชาติของเรามีจริงหรือเปล่า คนเรามันไม่น่าจะมีนะเห็นผลไม้เกิดขึ้นแล้วก็หล่นตุ๊บแล้วก็หายไปไม่เห็นมัน มันเวียนว่ายตายเกิดใหม่อะไรทำนองนั้นความจริงนั้นเราไม่เข้าใจนะ ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่าตราบใดที่เรายังมีกิเลสมีอาสวะมีตัณหามีราคะ มีมานะมีอุปาทานสิ่งเหล่านี้ ยังไม่หมดกิเลสเราต้องเวียนว่ายตายเกิด อดีตมันตายมาแล้วเราตายมาแล้วแล้วมาเกิดเป็นชาติปัจจุบันนี่โชคดีได้มาเป็นมนุษย์มนุษย์ กิจโชมนุษย์สัพปติลาโภการได้ความเป็นมนุษย์นี่มันยาก คนอื่นมาเกิดแต่ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ มาเกิดเป็นช้างบ้างเป็นม้าบ้างเป็นวัวบ้างเป็นควายบ้างเป็นแพะเป็นแกะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นนกกระทา เป็นลิงข้างบางเช่นนี้ เป็นสัตว์อื่นๆที่ให้เขาเลี้ยงเขาจับไปฆ่าเป็นอาหารบ้างฆ่าทิ้งฆ่าเล่นบ้าง แต่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ดี ถ้าเมื่อเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราก็ต้องทำตัวให้เป็นมนุษย์ เพราะบางครั้งบางทีคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ว่าทำตัวไม่เป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์ทำตัวเป็นสัตว์นรกก็เรียกว่ามนุษย์สเนรยิโก หน้าตาเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์นรก บางคนก็หน้าตาเป็นมนุษย์แต่ทำใจเป็นเปรต ก็เรียกว่ามนุษย์สเปโต หน้าตาเป็นมนุษย์แต่ใจยังเป็นเปรตยังละโมบโลภมาก ไม่รู้จักพอ บางคนเป็นมนุษย์แต่ทำตัวให้เหมือนสัตว์เดรัจฉานแต่มีจิตใจเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ก็เรียกว่ามนุษย์สติรัจฉาโน มนุษย์ในคราบสัตว์เดรัจฉาน ส่วนว่าผู้ได้มาเป็นมนุษย์แล้วก็ทำตัวให้เป็นมนุษย์ก็เรียกว่ามนุษย์สภูโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์หรือมนุษย์สมนุษย์โสเป็นมนุษย์เยี่ยงมนุษย์ ถ้าดีขึ้นไปกว่านั้นมีคุณวิเศษเฉพาะทางบางอย่างก็เรียกว่า อย่างน้อยก็เช่นมีหิริความละอายชั่วกลัวบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผล จากการกระทำบาปนั้นก็ จะเป็นเรื่องของวิเศษขึ้นเรียกว่าเป็นมนุษย์สเทโวหน้าตาเป็นมนุษย์แต่ใจก็เป็นเทพเจ้าเลยทีเดียว อ่านั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตมีถ้าการเวลาในอดีตมีการที่เราเกิดแล้วในอดีตมี ถ้าการเวลาปัจจุบันมี ชีวิตปัจจุบันของเราก็มี ถ้าการเวลาอนาคตยังมีแสดงว่าชาติหน้าของเราก็ยังมี ฉะนั้นเอาตรงนี้ก็แล้วกันไม่ต้องสงสัย แต่ทีนี้นี่ยกเรื่องถึง รู้อดีตขึ้นมา รู้อดีตรู้อย่างไรอ่ะ เอากันอันดับแรกก็คือรู้อดีตของเรานี่แหละในชาติปัจจุบันนี่แหละว่าตั้งแต่ เกิดมามาถึงวันนี้เราก็นับย้อนไปเมื่อวานนี้เดือน สัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว แล้วก็ย้อนปีต่อต่อไปต่อต่อไปจนกระทั่งมาย้อนไปถึงตั้งแต่จำความได้นะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ เราคือใครเราคืออะไรเราเป็นอะไรอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างปรากฏที่การที่เกิดขึ้นในห่วงเวลาที่ผ่านมาถึงวันนี้เรามีอายุเท่าไหร่เข้าไปแล้วมันผ่านการผ่านวัยไปเท่าไหร่แล้ว นี่ระลึกถึงอดีตไปอย่างนี้ ระลึกไปถ้าคนที่ประสบความสำเร็จก็จะภาคภูมิใจ แล้วก็ยังมีกำลังใจที่จะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์สูงยิ่งขึ้นในต่อไป แต่ถ้าคนที่ประสบความล้มเหลวบางทีอาจจะคิดฝ่อ แต่บางท่านอาจจะคิดว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะเรามาถึงขนาดนี้ยังไม่ได้อะไรเลยต้องรีบทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วชีวิตนี้อย่าให้ฟ้าน้ำเหลว อย่าให้ว่างเปล่าอย่าให้เป็นโมฆะแม้เหลือเวลาน้อยก็รีบทำ อืมอันนั้นดี เป็นสิ่งที่ดีท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย อันนี้แหละที่อยากจะฝากข้อคิดตรงนี้ว่าเมื่อเราย้อนอดีตแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลาเราเหลือเท่าไหร่เวลาแห่งชีวิตอยู่เอาเวลาปกติ สมมุติว่าตอนนี้อายุยี่สิบแล้วมันเหลือข้างหน้าอีกสักหกสิบมั้ง หกสิบปี ถ้าตอนนี้เราเหลือเราเข้ามาสามสิบแล้ว เอากันว่าต่อไปเหลืออีกห้าสิบปีเอาอายุแปดสิบเป็นประมาณกัน ถ้าเราสี่สิบแล้ว ข้างหน้าก็เหลืออีกสี่สิบถ้าเราห้าสิบแล้วข้างหน้าก็เหลือสามสิบถ้าเราหกสิบแล้วข้างหน้าเหลือยี่สิบปีเท่านั้น ถ้าเราเจ็ดสิบแล้วข้างหน้าเหลือสิบปีเท่านั้น ถ้าเราเจ็ดสิบห้าแล้วข้างหน้าเหลือห้าปีเท่านั้นจะถึงแปดสิบแล้วเราจะทำอะไรเราได้อะไรบ้างแล้ว ในส่วนโลกิยะเราอาจจะสั่งสมสมบัติพัสถานมีครอบครัวมีปัญญาสามีมีลูกมีหลาน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มช่องมีเพื่อนพวกพ้องมีบริษัทห้างร้าน มีที่อยู่อาศัยใหญ่โตมโหฬารมีรถยนต์ขี่สบาย ไม่ต้องถึงเฟอร์รารี่นะ ก็ลองดูเถอะ ว่าสำรวจดู แต่ท่านมีทั้งหมดแล้วถามต่อไปว่าแล้วธรรมะ สิ่งที่เป็นบุญที่จะให้ท่านเป็นเสบียงไปในภพหน้า มีพร้อมแล้วยัง มีพร้อมแล้วยังตรงนี้ ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้อง ก็ต้องเตรียมพร้อมนะ ถ้าไม่ต้องสงสัยแล้วเมื่ออดีตของท่านมีเมื่อวันวานมี สัปดาห์ที่แล้วมีเดือนที่แล้วมีปีที่แล้วมี วันพรุ่งนี้ก็มีสัปดาห์หน้าก็มีเดือนหน้าก็มีปีหน้าก็มี ชาติคือความเกิดของเราถ้ายังอยู่ในสังสารวัฏยังอยู่ในว่วงแห่งกิเลส ยังมีตัณหาอุปาทานยังมีอวิชชาอยู่เนี่ยเราต้องเวียนไปเกิดแน่ แต่ถ้าทำตัวเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่องดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเราจะไปเกิดในภพในภูมิที่ดีขึ้นดีขึ้น ถ้าหากว่าไม่ได้ขวนขวายกระทำเลยสิ่งที่เราได้มาเป็นบุญอดีตมาเสริมบ้างปัจจุบันเนี่ย ถึงวันสิ้นลมหายใจบุญนั้นหมดลงพอดีนี่อันตรายนะอาจจะไปสู่นรกไปอบายภูมิอีกก็ได้ ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่ไม่ทำชั่วเลยแล้วจะบอกว่าทำดีแล้วไม่ใช่นะ ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้บอกว่าการที่ท่านไม่ทำชั่วนั้นคือทำดี การไม่ทำชั่วก็คือการไม่ชั่วของท่าน แต่การไม่ทำดีก็คือการไม่ยังไม่มีดีของท่าน การทำดีของท่านนั่นแหละคือความดีของท่าน และท่านจะได้รับผลดีนั้นต่อไป นะ นี่สำคัญนะตรงนี้บางทีเข้าใจกันไม่ก็ถูกต้องเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็อยากให้เราทุกท่านทุกคนมา ย้อนอดีตตัวเองบ้าง จริงอยู่ใน พระ เทกรัตสูตรนั่นพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกไว้พระมหากัจจายนเถระก็บอกซ้ำไว้ว่า อตีตังนันวากมัยยนปฏิกังเคอนาคตังยดติตัมปหินันตังตถาตถาวิปัสสตินะ ก็ มีความความหมายว่า ไม่ควรจะไปคำนึงถึงอดีตเพราะมันล่วงไปแล้วไม่ควรจะไปคำนึงถึงอนาคตเพราะมันยังมาไม่ถึง ควรที่จะพิจารณาในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ย อันนั้นท่านทั้งหลาย เป็นส่วนเป็นเป็นเป็นส่วนของ การเจริญวิปัสสนา ที่ให้มันดูร่างกายดูเรื่องจิตใจของตนเองว่าดูขณะนี้แหละเพื่อไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านไปอื่น แต่ในเวลาปกติยามปกตินี่เราต้องมาทบทวนอดีตการที่เราจะได้ความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนและก็ไปตัวอย่างมีอุทาหรณ์ ให้เรา หลบเลี่ยงสิ่งที่ผิดพลาดและก็สามารถเดินไปในทางตรง ถูกต้องได้ปลอดภัยนั้น เราจำเป็นจะต้องทบทวนอดีต ระลึกชาติอดีตในปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ วันวานไป เดือนที่แล้วไปปีที่แล้วไปจะตลอด step by step ว่างั้นย้อนไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนถึงว่าโน้นมาเริ่มจำความได้ ได้เห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยายเห็นปู่ทวดเห็นอะไรก็ เอ่อ คนย่าคนยายที่แก่ๆท่านมีเมตตายังไงท่านรักลูกหลานอย่างไรเราก็ย้อนไป เพื่อจะได้เอาสิ่งเหล่านั้นท่านมาดูเป็นบทเรียนแห่งชีวิต ในทางวิชาการเนี่ยก็ถือว่าต้องทบทวนวรรณกรรม นะ ต้องทบทวนวรรณกรรมแล้วก็นำเอาสิ่งที่ได้รับความรู้จากวรรณกรรมต่างๆนะ ใครทำอะไรไว้ผิดใครทำอะไรไว้ถูกเขาวิเคราะห์ไว้อย่างไรเขาวิจารณ์ไว้อย่างไร มีความดีความเสียอย่างไรมีคุณมีโทษอย่างไรในเรื่องนี้ เราจะค้นหาอะไรจะหาคำตอบอะไรจะให้ได้อะไร เมื่อเราตั้งสมมุติฐานทางการวิจัย ลงไปชัดเจนแล้ว <coughs> ก็ต้องทบทวนวรรณกรรม เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆก็ทบทวนไป ไปค้นมาให้หมดที่มันสอดคล้องเกี่ยวข้องกันนะ เมื่อค้นแล้วได้มาแล้วเอามาวิเคราะห์เอามาสังเคราะห์ เอามาเป็นเนื้องานของเราได้เอามาเสริมเติมเต็มงานของเราได้แล้วเราก็ ศึกษาวิเคราะห์ไป แล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีนะงาม <coughs> ได้คำ ตอบโจทย์ที่มันถูกต้องตรงประเด็นเป็นประโยชน์ในการทำงานวิจัย สามารถนำมาพัฒนาได้ โลกทั้งโลกในการพัฒนาโลกให้เจริญก้าวหน้า แม้แต่การพัฒนาเรื่องไอทีเนี่ย เขาต้องเอาของเก่ามาทบทวนและก็มา หาความรู้ต่อยอดกันทั้งนั้นนะ เราดูที่โทรศัพท์มือถือหรือโมบายโฟนเนี่ย จากจุดเริ่มต้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาประมาณสักยี่สิบปีเห็นจะได้มั้ง ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยนะ ตอนนั้นมันเครื่องรับเป็นแสนๆ เครื่องหนึ่งก็ต้องพกพา เจ้าของเดินไปมีคนสะพายเครื่องโทรศัพท์คนหนึ่ง จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยที่เขาพัฒนาก็ด้วยการทบทวนของเก่าและมาสังเคราะห์วิเคราะห์สังเคราะห์และทำใหม่เติมขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่างมาถึงปัจจุบันเนี่ย สามารถมาใช้เป็นโทรทัศน์ก็ได้สามารถมาใช้เป็นวิทยุก็ได้เป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้เป็น เฟซบุ๊ก ก็ได้เป็นอีเมลก็ได้เป็น หนังสือพิมพ์ออนไลน์ก็ได้มาถ่ายภาพก็ได้ถ่ายวิดีโอก็ได้ ขอถามเส้นทางก็ได้ในในเครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวนะเพราะเขาต่อยอดมาได้เรื่อยๆจากการที่ต่อยอดได้ ต้องต่อยอดในสิ่งที่มันไม่เหมือนของเก่า เขาเรียกว่าได้ความรู้ใหม่มาต่อใหม่ อันนี้แหละเกิดจากการที่เขาต้องทบทวนวรรณกรรม ถ้าหากว่ามาทำแล้วก็ได้แล้วเกิดไปตรงกับของคนอื่นที่เขาทำไปแล้ว แล้วเราบอกบอกว่าเนี่ยเราค้นพบเองอย่างนี้อย่างนั้นก็ถูกฟ้อง สังคมโลกเขาไม่ยอมรับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นการขโมย สิทธิ์ ที่เขาคิดได้ก่อนแล้ว นี่อย่างนี้แหละ เราประเทศไทยเองเคยประท้วงอเมริกาที่เขาจะจดสิทธิบัตรข้าวหอมแปลงเพศของเขาของเรานะเขาไปแปลงเพศ แต่เขาจะไป อะไร จดทะเบียน เป็นมรดกของเขาว่า jasmine rice เนี่ย jasmine rice นะ คือข้าวหอมมะลินะ แต่ว่ามันของเขาอะแต่ในที่สุดก็มาโต้กันมีปัญหากันรู้สึกว่าเขาก็ไม่กล้าทำเหมือนกัน เพราะว่าของเรามีแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ต่อยอดอะไรใหม่อันนี้เลยท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย ถ้าหากว่าเรามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมให้เกิด ความรู้อดีตของตน นอกจากรู้ในส่วนที่เรา เป็นชาติปัจจุบันแล้วเนี่ยถ้ารู้ย้อนอดีตได้เนี่ย ยิ่งจะดีจะวิเศษขึ้น เรียกว่าเป็นปุพ เพนิวาสานุสติญาณ ญาณเป็นเครื่องระลึกตามระลึกรู้ ขัน ขันธ์ห้าหรือขันธ์สี่ขันธ์สามก็แล้วแต่ ที่ตนเคยอาศัยในชาติปางก่อน พูดง่ายๆว่าระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้านั้น ในคืนที่ตรัสรู้ก่อนที่จะประกาศว่าตรัสรู้พระองค์ทรงได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงระลึกชาติได้ เป็นตั้งแต่หนึ่งชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติสิบชาติห้าสิบชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติไปเป็น เรียกว่าเป็นทิวแถวไปเลยพอเกิดความรู้ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเพลบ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 ชาตินั้นเป็นนั้นชาตินั้นเป็นนั้นชาตินั้นเป็นนั้นโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแต่ว่านั่นคือ อนุสติญาณ ญาณเป็นเครื่องตามระลึกรู้ เรียกว่ารู้อดีตชาติของพระองค์เพราะพระองค์รู้อดีตชาติของพระองค์เนี่ยพระองค์จึงรู้ว่า อะไรคือความทุกข์ความทุกข์ของพระองค์ในอดีตชาติแต่ละชาติแต่ละชาติเป็นอย่างไรพระองค์ได้ประสบพบกับความสุขอย่างไรการที่ต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอดีตนั้นครั้งแล้วครั้งเล่านับครั้งไม่ถ้วนนั้นมันทุกข์ยากลำบากสาหัสอย่างไรไปประสบพบเจอกับคนอื่นๆที่เขาทุกข์กว่าเราเป็นอย่างไรเขาสุขกว่าเราเป็นอย่างไร ก็ได้เห็นอดีตมาพระองค์ก็ได้เคยพบกับพระพุทธเจ้าในชาติปางก่อนตั้งหลายหลายชาติจนกระทั่งว่าสืบค้นไปชาติหนึ่งที่เคย เอ่อแล้วก็พบได้ว่าพระองค์เป็นสุเมธดาบสและไปพบพระทีปังกรพุทธเจ้านะ และพระองค์ก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานประกาศขอเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลนั้น เห็นไหมนั่นว่านั่นคือพระองค์ระลึกชาติไปได้แล้วก็ไปพบ พอไปพบแล้วก็ ทำให้พระองค์ตั้งบำเพ็ญเพียรมาบำเพ็ญบารมีมาตลอดจนถึงพระชาติปัจจุบันแต่พระองค์จะมารู้ได้ต่อเมื่อนั้นแหละเมื่อพระองค์ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ ไม่จำเป็นต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้นคนธรรมดาบางคนที่อาศัยสร้างบุญสร้างกุศลและตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาไว้ว่า ข้าข้าพเจ้าตายไปจากชาตินี้แล้วเกิดชาติใดชาติหนึ่งทุกภพทุกชาติขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ระลึกชาติได้ อย่างนี้ความปรารถนานั้นอาจจะสำเร็จได้ถ้าหากว่าได้ตั้งจิตตั้งใจไว้ในธรรม มีบุญมีกุศล สร้างบุญสร้างกุศล ทุกครั้งทำบุญตักบาตรก็ตามทำบุญร่วมผ้าป่าก็ตามร่วมกฐินก็ตามร่วมสร้างห้องน้ำก็ตาม ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าเกิดในชาติใดชาติหนึ่งข้างหน้าขอให้ข้าพเจ้ามีบุญวาสนาระลึกชาติได้ ก็จะระลึกได้ มีเยอะนะคนระลึกชาติได้นี่แม้ในยุคร่วมยุคร่วมสมัยกับเรานี่นะ คนที่สนใจพอได้ข่าวก็จะตามไปเก็บข้อมูลมาไว้ แต่คนไม่สนใจ คือนึกอยากจะโง่ก็ขอโง่ต่อไปว่างั้นนะโกไม่อยากรู้ว่างั้นนะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเด็กระลึกชาติได้นี่ก็ไม่ได้สนใจพอใครมาบอกว่าโอ๊ยมันจะเป็นไปได้ยังไงคนจะไประลึกชาติได้ชาติอดีตชาติที่ไหนมันจะมีหรือว่าไปนั้น คือโง่แล้วก็จะขอโง่ต่อไปว่างั้นเถอะ ก็อันนี้ก็อนุโมทนานะที่อยากจะโง่เช่นนั้นก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ว่าในคดีโลกในคดีธรรมท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย การที่เรารู้อดีต ระลึกชาติอดีตได้แล้วก็รู้อดีตของเรา รู้อดีตกรรมรู้การกระทำรู้งานของทำ ของเราที่ทำแม้แต่ จดบันทึกไว้และเก็บมาทบทวนเช่นว่าเราเข้ารับราชการมากี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว อยู่ในองค์กรนี้มากี่ปีแล้วเราได้ทำอะไรบ้างเป็นประโยชน์อะไรบ้างอะไรคือโทษที่เราทำกันมาในอดีต และเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนเราจะสรุปอะไรจะทำอะไรที่มันใหม่ที่ไม่ต้องเหมือนกับของเก่าเราก็ทำได้ ความระลึกได้นี้ระลึกรู้อดีตนี้มีประโยชน์ ยิ่งระลึกได้นานไกลเท่าไหร่ก็มีประโยชน์เท่านั้น ทำให้เราได้บทเรียนที่ล้ำลึก แล้วเราเอาสิ่งที่เป็นเก่านั่นแหละมาปัดขี้ฝุ่นต่อใหม่ก็ได้ ต่อยอดปลูกอะไรขึ้นมาเสริมเสริมเติมแต่งขึ้นมา เหมือนกับเรามี ของใช้ของเล่นอะไรเก่าๆสักอย่างหนึ่งทิ้งไปนานแล้วหนาว ทิ้งนี่หมายความว่าวางไว้ไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้เอามาเล่น แต่พอมาวันนี้ไอ้คนก็ลืมกันไปหมดแล้วเราหยิบสิ่งนั้นขึ้นมาใหม่ แล้วมาพูดกันแล้วมาประดับตกแต่งเสริมเติมแต่งอะไรพิเศษได้มันมีหน้าตาใหม่ขึ้นก็สวยงามขึ้นอีกแหละ ใครมาเห็นใครก็ชมโอ้อันนี้ทำไมสวยจังได้มาจากไหนคิดจังไร ไม่ต้องอะไรมากจริงๆก็เอาของเก่านั่นแหละมามาปรับใหม่นิดหน่อยเรียกว่าต่อยอดใหม่มันก็ได้สิ่งใหม่ขึ้นมาได้สิ่งที่เป็น ที่สวยงามในสายตาของคนขึ้นมาได้ ถ้าเป็นงานที่มันใหญ่งานในงานระดับองค์กร ระดับมหภาคขึ้นมาเนี่ย การที่เราช่วยกันทบทวนอดีต เป็นองค์คณะขึ้นมาแล้ว ทบทวนว่าเออ สังคมของเราประชาคมของเราองค์กรของเราเป็นอย่างไร อดีตเป็นอย่างไรเราพัฒนาได้ขนาดไหนตัวไหนเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราจะแก้อย่างไร แล้วเราจะนำพาองค์กรของเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างไรช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกัน ป้องกันปัญหาช่วยกำจัด ปัญหาที่มันเกิดขึ้นและช่วยกันพัฒนาองค์กรนั้นก็จะเจริญก้าวหน้าได้ แต่ถ้าเข้าไปปั๊บไม่รู้เรื่องอดีตไม่รู้เป็นอย่างไรเลยไม่รู้ข้าพเจ้าจะทำของข้าพเจ้าอย่างเดียว มันก็ไม่ได้รับความร่วมมือแล้วก็มีแต่ความโง่เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากข้อคิดไว้ธรรมะคราวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการรู้อดีตก็คือการทบทวนวรรณกรรมนำมาเพื่อพัฒนาเอาละวันนี้สมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจมั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้